สบายดีทุกคนพอๆกับช่องน้องออนคือเก่าปะลุงไง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ไม่ต้องพูดเดินเฉยๆ <laughs> มื้อมื้อนี้วันหยุดหยุดครึ่งมื้อ หยุดครึ่งมื้อทุกคนนะ ก็เลยเอื้อยก็เลยพามาเลาะสวนลุม ครั้งแรกในชีวิตที่เคยมา วันอาทิตย์เราสิเฮ็ดงานอยู่ครึ่งมื้อ เลิกงาน มาก็พากันมาพัก แต่ว่าคนหลายแรง คนหลายแรงทุกคน มื้อนี้เรามาสี่คน สาวบัวพาแล้วก็เอื้อยแล้วก็เอื้อยอีกสองคน คนเยอะมาก โอ้เขาเจ้าเล่นกิจกรรมกัน บ่มีรถจักรพร้อมอะ มอเตอร์ไซค์
ไม่ไหวหรอก ไม่ได้หรอก
คนหลายแรง ครั้งแรกที่เคยมา <laughs> เมื่อยย่างไปเลยเผื่ออ้อมนี่ เดินสะนี่หลงกันแน่นอน คนหลายแรงแต่ว่าม่วนแรงครั้งแรกที่เคยมา เป็นตาม่วน เรามากันสี่คนมื้อนี้บ่ได้เอาหลานมานำ น้องต้นกล้า
อยากจะซื้อสินค้าของเราใช่ไหม ซื้อสินค้าของเราค่ะ สินค้า ราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ้อ ดอกไม้
ตอนนี้ใครร้อนๆอยากจะให้แอร์เย็นๆแอร์ฉ่ำๆนะคะเดินไปข้างในบูธ
เดี๋ยวสิหลงกันกับบัดนี้แหละ
ได้เลยนะคะ มีลานกินกาแฟ และก็มีสินค้าราคาพิเศษอีกเยอะมากตอนนี้ ราคาดีแน่นอนซื้อนี้แถมฟรีแถมนี้แถมฟรีเอ็ม
โอ้โหคนเยอะมาก
ซี กลับบ้านไปด้วย ลูกค้าบอกพักก่อน พักก่อนนะจ๊ะ
โอ้ย วิวงามมาก
ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาโซนด้านหน้าบูธกระทรวงพาณิชย์
คนเยอะมาก
อย่าลืมแวะไปบูธของเรากันด้วยวันนี้ซื้อพาณิชย์ของเราคุณจะได้พบกับสินค้าราคาพิเศษมากมายช็อปชิมชิล
สวยนะวิว คนหลายแฮง
ราคาดีราคาลดมีของแจกของแถมเพียบเลย
ขาวสะอาดอยู่เรามาลุ้นกันต่อหมายเลขต่อไปแปดห้าครับ
กำลังพากันถ่ายรูปอยู่ จักสิเลาะกันฮอดไสแหละ เพราะว่ามื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานต่อ
สี่ศูนย์ครับ ผมว่าถ้ายังไม่มีก็ต้องมีหมายเลขนี้หนึ่งเก้าครับ
แต่ละที่นี่คิวยาวมาก
ไปกันแบบเร็วๆรับทองกันแบบเร็วๆนะครับรอบนี้
อ๋อที่ลุม
เขาเล่นอะไรกัน
แปดหนึ่งครับ
เขาเจ้าเล่นกิจกรรมหลายแฮง แต่ว่าคิวยาวหลาย
กันอยู่นะผมว่า ครับผม ต่อกันด้วยหมายเลขเจ็ดหนึ่งครับ หมายเลขสามหกครับ
ตกขุม
หมายเลขต่อไปหกศูนย์ครับ หมายเลขต่อไปแปดห้าครับ ต่อไปกันด้วยหนึ่งเก้าครับ
<laughs> ของกินหลายแฮง โอ้ฝั่งฝั่งนั่นก็มี
ใครซื้อเยอะเราให้เลือกสีห้าใบร้อยใบร้อยนะคะ แบงค์ร้อยหนึ่งใบเอาไปเลยกระเป๋าห้าใบค่ะจากอำนาจเจริญ
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายค่ะ ใครจะรับปกติใบละร้อยตอนนี้ห้าใบร้อย พี่พี่ถุงผ้าเก่าแล้วมาซื้อใหม่แล้ว
เดินบ่อ้อมแน่ๆเพราะว่ายาวมาก ของกินหลาย คนก็หลาย เฮ้ยการ์ตูน โอ้เป็นบอกเขาเจ้าห้องเพลง แล้วจะเขาไปเล่นกิจกรรมกันทุกคน สี่คนนะได้ปีมาแล้ว อยากได้การ์ตูนดีเนาะที่โชคดีอยู่วะ โอ้คิวยาวแหงหลายคนหลายแหง ขอให้โชคดีได้ของรางวัลจักสิ่งหนึ่ง <laughs> เราได้ปีมาแล้ว <laughs> ใบละยี่สิบบาทสามบาทบ้านเฮา
ได้มาม่า
โอ้ อันละเฮาสิจกอยู่ตรงนี้ไว้รถ จกไข่ แล้วสิได้ยัง อุ้ยมีไข่เยอะมาก เขาได้ขอควาย เฮ้ย
กูกับมึงไง เหมือนกันเหรอ
เออ อันนี้ เราจะได้อะไรไหม ทุกคนเขาได้กระดาษ <laughs> อันนี้ได้มาม่า อันนี้ได้แป้ง เขาได้กระดาษ <laughs> อันนี้ยี่สิบบาทนะยี่สิบบาท
ดูดิ
ของรางวัลใช่ไหมเนี่ย เล่นกิจกรรม ได้กระดาษทิชชู่กับมาม่า <laughs> โชคดีลีเนาะได้กระดาษทิชชู่
ยืนตรงนี้คือมันจะได้ยินชัดมากแต่เดินไปข้างหน้า
อยากเล่นอีกเด้
วันนี้ไม่กลัวจะด่า
อืมงามมากสวยมาก
มันไก่พัดลมแน่นอนเนี่ย
<laughs>
แล้วมันว่าหูกระตือน
อยากเล่นอีก <laughs>
ใหญ่มาก ใหญ่มาก แพงเด็กแพง เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่า
เฮ้ย <laughs> สามสาว ได้น้ำฟรีแม่ก็เปิดมาได้ <laughs> เขาจะแจกน้ำทุกคน เดินต่อ
มาด้วยนะคะ
บูสิไปหอดใจ
เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญด้วยนะคะ เท่าไหร่ก็ร่วมได้ช่วยบุญได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย
นาทีทองอะไรอ่ะ
สวัสดีทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะ
โอ้ยบักนาวแตก
โอ้ดอกไม้สวย อยู่ไทยคนต่างประเทศก็สิหลายเนาะ อ๋อดอกไม้นี่งามแฮง วิวงามแฮง
ร้อยทุกวันมีทุกใบมีรางวัลตอนนี้ปล่อยรางวัลใหญ่ออกมาหมดแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่เอารางวัลกลับแล้ว นะ
ขยับจังหวะขึ้นกันอีกนิดนึงนะคะเรียนเชิญสาวๆน้องๆ
นักร้องสวยมากเลย
คนสวยเสื้อขาวหมวกขาว
สวยหลายคนเลยค่ะน้องก็เรียก
โอ้ยทุกคน เข้าไปเล่นกิจกรรมนะคะเจ้าอีกแล้ว ไปไปไปอีกแล้ว ห้องนี้เขาสิได้หยังทุกคน มาลุ้นนำกันว่าสิได้หยังรางวัล สรุปแล้วเขาได้ปลากระป๋อง ป๋องปลา ไม่เล่นแล้ว <laughs> ไม่เล่นแล้ว
ตอนพูดก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะดูมานานแล้วค่ะ
เล่นครั้งที่สองเลยปลากระป๋องทุกคน เบิดไปยี่สิบห้าบาท สี่ใบร้อยก็บสี่คนก็คนละยี่สิบห้าบาท มาเล่นแล้ว
กูก็ไม่อยาก
เสียดายเงิน
แล้วมาได้ แม่ก็ไม่ได้สามารถกระป๋องกับแม่
<laughs> เสียดายเงิน เบิดไปหลายน่ะสี่ห้าสิบเลยในสี่สิบ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะ
ไม่ได้กินอะไร
เออ เฮ้ย มันนั้นมันอะไร อะไรอ่ะ ขอดูหน่อย เฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเยอะเยอะเยอะ
<laughs> อ่ะอันนี้ได้กระเป๋ารางวัลได้กระเป๋า <laughs> ได้กระเป๋ามาเพิ่มใบหนึ่ง ข้างนี้สีคนหน่อยเนาะ ไม่เล่นแล้วนะคะ
กลับไปเอาได้
เสียดายตังค์นะคะ
ต้องเลยไม่ได้เลย
<laughs>
เออ กองฉลาก นานาชาติประจำปี
ไม่เชื่อไม่เอาไม่ต้อง
<laughs> ไม่เอาไม่เล่นแล้ว <laughs>
เอาทำไมมีเป็นกองของใครของมันเลย กองของใครของมันเลย เฮ้ย อ่า บัวเขาต้องกลับไปเอาน้ำฟรีมันถึงจะคุ้ม
อย่างลบไปลบมาแล้วบ่
ไปถ่ายรูปในริมน้ำนี่นะสวยดี
ยังบ่ได้รูปจักรูปเลย
มึงแน่เอานะคุ้มได้ผู้ได้สองทง
<laughs>
ลูกชิ้นเออไส้กรอกอีสานไม่กินนะไมมันแพง
แปดชิปยังโหดเลย
เอาเงินไปซื้อ สีพันหัวคอจริงๆถ้าจะโค้งไม่เท่า
วิวงามแฮง
กะย่าย่างหน่อยก็เอาแปรงสีฟันไปย้อมสีผม
<laughs> เอออยู่สวนพุ่นน่ะพุ่นอยู่สวนพุ่นงาม
ไม่ไปน่าจะไปหาของกิน
สิบบาทนะคะ ทั้งบูธเลย
ส่วนร้านเขาเจ้าสิเละอ้าอดบ่ได้แล้ว <laughs> ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้
ข้างในก่อนได้ค่ะพี่ หัวจะหลดเท้าดูได้ที่บูธนี้ค่ะ เริ่มต้นห้าบาทสิบบาทมีทุกอย่างเลยค่ะพี่ขาครีมอาบน้ำแชมพูเปลี่ยนสีผมน้ำยาซักผ้าแบบพนุ่มแปรงสีฟันยาสีฟันมีครบเลยค่ะสิบบาทเท่านั้นดูด้านในได้ค่ะ
ไปแล้วเอื้อยเฮา
ซองละห้าบาทค่ะครีมปิดผมขาว
ฮะ
ถ้านี่สัญญาณบ่มี
หอมมากค่ะค่ะ วันนี้หอมไปยันวันจันทร์หน้าเลยค่ะ อะไรนะคะสองชิ้นเนาะสองชิ้นร้อยสิบบาทค่ะ
โอ้ยจนมืดแล้วทุกคน
เอาถุงมาให้เพิ่มไปหน่อยดิ
มาเราซื่อๆบ่ได้อีหยัง เอื้อยเฮากำลังเข้าข้างใน ข้างในเป็นบ่อนเล่นเด็กน้อย
ใช้ ใช้ดีนะพี่อยากให้ลอง
ด้านฝั่งนี้สิเป็นโซนของกินทุกคน
สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์ ร่วมสวดมนต์ถวายพระพร โดยพร้อมเพรียงกันขอบคุณค่ะ
คนหลายแฮง ทางนี้สิเป็นโซนของกิน สิพากันกลับแล้วทุกคน มาก็บ่ได้หยังดอกบ่มีเงิน ค่อยมีตังค์ซื้อ พากันมาย่างเล่นซื่อๆแต่ว่าเมื่อยแล้วตอนนี้พากันกลับแหละ โดนๆได้ลงคลิปทุกคนบ่มีเวลาถ่าย ตื่นมาก็ไปเฮ็ดงานตีห้าเพื่อเลิกก็ประมาณสี่โมง สี่โมงแลงก็บางทีก็ไปเลาะตลาดมีแต่ไปเลาะตลาดก็เลยบ่ได้ถ่ายไปลงไงลงไปเลาะตลาดดู๋ๆก็ พากันเบื่อคือเก่าหั้นแหละไปลงไง ตอนนี้กำลังสิพากันกลับ บ่รู้ว่ามื้อใดสิได้ลงคลิปอีกทุกคน พ้อกันคลิปหน้าอีกทุกคน คลิปนี้ เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละทุกคน